สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับเรามีรถตู้พรีเมียม เป็นรุ่น Minor Change ที่ขายดีนะครับ อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ มีเท่าไหร่ไม่พอขายจริงๆนะครับ และวันนี้เรามีเข้ามาใหม่แล้วนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai H-1 นะครับ สองจุดห้า Deluxe และคันนี้มาในปี สองพันสิบแปด เป็นรถบ้านมือเดียว และมีวัดดูแลเช็คระยะนะครับเข้าศูนย์นะครับตามระยะเลยนะครับ เลขไมล์แท้ๆเพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรุ่นท็อปสุดได้ประตูไฟฟ้านะครับจากโรงงานเลยนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับมีกล้องให้รอบคันนะครับหรือกล้อง Smart View สามร้อยหกสิบ องศานะครับและยังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control หน้าจอ สอง จอนะครับจอด้านหน้าและจอเพดานนะครับออปชั่นจัดเต็มนะครับภายในเป็นเบาะหนังสีเบจ สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะครับราคาก็สุดพิเศษจริงเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับและราคานี้ซื้อสดไม่บวกแวตของแถมจัดเต็ม ซื้อจากไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยนะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดไปเลย เจ็ด ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับของแถมก็จัดเต็มเช่นเคยนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการเลยนะครับฟรีค่าโอนค่าจัดนะครับน้ำมันเต็มถังกล้องหน้า หนึ่ง เครื่องช่วยฉุกเฉิน หนึ่ง ปี และเรายังมีในส่วนของบริการหลังการขายนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับลูกค้าจะได้รถสวยสภาพนางฟ้า สภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับและลูกค้ามั่นใจได้ว่านะครับลูกค้าซื้อรถจากทางร้านไลออนคาร์ของเรานะครับร้านเรานะครับรับประกันนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับเป็นรถบ้านนะครับแท้ๆเลยนะครับไม่ใช่รถเช่ารถยึดหรือรถประมูลนะครับเป็นรถบ้านนะครับเจ้าของดูแลนะครับเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะตามระยะเลยนะครับได้รถสวยสภาพดีแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมพามารีวิวนะครับว่าคันนี้ออปชั่นฟังก์ชันนะครับมีอะไรบ้างนะครับทำไมถึง เป็นรุ่นที่ได้รับการยอมรับนะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีนั่นเองนะครับ นี่และด้านหน้านะครับเขาจะเป็นโฉม Minor Change ที่เราเรียกกันนะครับ หรือนะครับกระจังหน้าตั้งๆแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องรอบคันอยู่ตรงนี้นะครับ มีมุมกล้องนะครับ ด้านหน้าด้านท้ายนะครับ ซ้ายขวานะครับ มีให้รอบคันเลยนะครับ มาพร้อมด้วยโลโก้ Hyundai นะครับ เอช วัน นั่นเองนะครับ ไฟหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ และยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้แล้วนั่นเองนะครับ และตัวรถคันนี้นะครับเป็นสีดำนั่นเองนะครับ เป็นสีที่พรีเมียม เป็นสีที่ขายดีนะครับ เบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับรถตู้พรีเมียมนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งสีดำแบบนี้นะครับ และสำหรับล้อแม็กนะครับ จะได้ล้อแม็กอลลอยนะครับ ขอบ สิบหก นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับยังได้ยางใหม่นะครับ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ ตุ่มยางนะครับ ดอกยางนะครับ ลึกๆคมๆนะครับ พร้อมใช้ต่อกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ ภายในซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ และสำหรับกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวปลายกระจกมองข้าง และยังมีในส่วนของกล้องนะครับ Smart View สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หรือมุมกล้องนะครับ ที่ปลายกระจกนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวรถนะครับด้านข้างต่างๆนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่และยังได้ในส่วนของประตูไฟฟ้านะครับ จากโรงงานนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับพรีเมียมหรูหรามากๆนะครับ ราคาไม่ถึงล้านด้วยนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ มีให้รอบคันเลยนะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับ ด้านท้ายดีไซน์ต่างๆนะครับ สวยงามมากๆ โลโก้ Hyundai เอช วัน เป็นรุ่น Deluxe นะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอยด้านหลังอีก สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ ฝาท้ายก็เปิดง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ภายในใหม่จริงนะครับ นี่เบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานนะครับ พลาสติกนะครับ กันรอยต่างๆนะครับ นี่ยังอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีการแกะใช้งานเลยนะครับ มาพร้อมด้วยพรมกระดุมนะครับ เข้ารูปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ตะเข็บด้านข้าง โครงสร้างด้านหลังนะครับ บอดี้เดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขัน ไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ การันตีได้รถสวยนะครับ สภาพป้ายแดง สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานกันแน่เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูรีวิวตรงนี้นะครับ ของเราสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในสำหรับคันนี้นะครับ จะเป็นภายในนะครับ โทนดำตัดกับเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมแบบนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับเขาแต่งในส่วนของปุ่ม push start มาแล้วนั่นเองนะครับ เป็นกุญแจ keyless แบบนี้เลยนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กด push start นี่ง่ายดายแบบนี้เลยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มนวลมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับ ให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลย เบาะเขาจะเป็นทรง minor change แล้วนะครับ จะรองรับศีรษะแบบนี้เลยนะครับ ปีกเบาะยังแน่นยังตึงนะครับ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีช้ำไม่มียับไม่มีขาดเลยนะครับ แผงประตู ก็จะเป็นโทนสีเบจแบบนี้เลยนะครับ นี่มีหนังจับจีบนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ช่องแอร์ต่างๆนะครับเขาก็ตกแต่งเป็นลายไม้นะครับ สวยงามมากๆ คอนโซลข้างหน้านะครับ เป็นพลาสติกสีโทนดำนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับ และสำหรับหน้าจอคันนี้นะครับ เขาจะได้หน้าจอเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นหน้าจอ touch screen นั่นเองนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ ออปชันมีเดียนะครับ รองรับถือว่าให้มาครบมากๆนะครับ สามารถใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ มีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ สอง ตำแหน่งนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ Power Outlet ตรงนี้ให้อีก หนึ่ง ตำแหน่งนั่นเองนะครับ โห ถือว่าให้มาครบมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถบ้านมีประวัติดูแล เช็คระยะตามระยะเลยนะครับ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ วางสายรับสายได้นะครับ และยังมีในส่วนของระบบช่วยในการขับขี่หรือ cruise control มาให้ด้วยนะครับ และสำหรับด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ ปุ่ม push start นั่นเองนะครับ คันนี้มีการติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นปุ่ม push start แล้วนั่นเองนะครับ ด้านข้างนะครับ มีฟังก์ชันนะครับ เราสามารถเปิดประตูนะครับไฟฟ้านะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวากดจากตรงนี้ได้ หนึ่ง จุดเลยนะครับ มี power door off ปิดเปิดการทำงานของประตูไฟฟ้านั่นเองนะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ และคู่มือนะครับ book service ต่างๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีให้ครบเลยแน่นอนนะครับสำหรับรถบ้านแบบนี้นะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ นี่มีคู่มือการใช้งานหลักนะครับ ใช้งานหน้าจอนะครับ ใช้งานประตูไฟฟ้านะครับ มีให้ครบเลยนะครับ หรือ book service นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ มีประวัติดูแลนะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์มานะครับ ทุกระยะตามระยะเลยนะครับ นี่ถึงรอบนี้เลยนะครับ และล่าสุดนะครับ ลูกค้าสามารถดูที่ป้ายแขวนนะครับ นี่ที่คอพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่ระยะล่าสุดนั่นเองนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าดูแลถึงจริงๆนะครับ และพิเศษมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดนะครับ คันนี้นะครับ มีประกันนะครับ ประเภทหนึ่งนะครับ ของวิริยะประกันภัยนะครับ โหถึงเดือนมกราคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะครับ โหเกือบ หนึ่ง ปีเลยนะครับ ใช้ต่อได้เลยนะครับ และคันนี้นะครับ นี่ต้องบอกว่าลูกค้าเดิมนะครับ ได้อ่าลูกค้าประวัติดีนะครับ ไม่เคยเคลมนะครับ ได้ส่วนลดประกันด้วย โหลดเยอะมากๆเลยนะครับ นี่ประกันนะครับ เหลืออยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน กว่าๆเองนะครับ จากเกือบ สามหมื่น นะครับ โห คันนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าประวัติดีจริงๆนะครับ ไม่มีเคลมแน่นอนนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับหรูหรานะครับ ไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับ นี่ได้ประตูไฟฟ้านะครับ สองฝั่งซ้ายขวา เบาะก็เป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ ปีกเบาะก็ยังแน่นยังตึงนะครับ ไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับ มีด้วยกันนะครับ ด้านหลังอีก สาม แถวนั่นเองนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ หัวหมอนจะรองรับศีรษะนะครับ นี่จะคล้ายๆ หัวหมอนมิกกี้เมาส์แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ และรุ่นท็อปสุดเขาจะได้ในส่วนของทีวีเพดานมาด้วยนะครับ ของ Hyundai เลยนะครับ จะเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเอามือไปง้างไปดึงเลยนะครับ มาพร้อมด้วยโลโก้ Hyundai เอส วัน แบบนี้เลยนะครับ และเขายังสะท้อนภาพหน้าจอนะครับ จากหน้าจอหลักด้านหน้านั่นเองนะครับ นี่เขาจะลิงก์ขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ และระบบแอร์นะครับ เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับสำหรับ Hyundai เอส วัน นะครับเขาทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นี่มีทั้งสองฝั่งซ้ายขวา หก ช่องเลย เราสามารถปรับนะครับความแรงพัดลมนะครับ จากตรงนี้ได้ หนึ่ง จุดนะครับ และตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกโหมด เอาเข้าหน้าเข้าเท้าจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับฝ้าเพดานนะครับใหม่มากๆนะครับ ไม่มีขุยไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ดูแลดีมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของภายในเครื่องยนต์นะครับ โครงสร้างด้านหน้าและโปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับ บอดี้เดิมๆนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะครับ เป็นฝาเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะครับ แก้มสองฝั่งซ้ายขวาเดี๋ยวเราให้ดูเลยนะครับ รอย marking จากโรงงานนะครับอ่าเบ้าโช้คต่างๆนะครับ แผ่นเพจต่างๆนะครับอ่าสติกเกอร์มอกนะครับ อยู่ครบทุกจุด และเครื่องยนต์นะครับ นี่สังเกตได้ว่าอันนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ไม่มีสั่นนะครับ ไม่มีเสียงเคกหรือเสียงกระพือแต่อย่างใดเลยนะครับ เครื่องสะอาดมากๆนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับ หรือของเหลวนะครับรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะครับ และคันนี้นะครับเขาเป็นโฉม Minor Change นะครับ นี่เขาจะระบุเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า ลิตร หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี เลยนะครับ คันนี้นะครับอัตราเร่งก็ดีประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสำหรับ Hyundai เอส วัน นะครับ นี่ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับหรือกำลังสนใจนะครับในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับคันนี้นะครับผมบอกได้ว่าตอบโจทย์มากๆนะครับราคาไม่ข้ามล้านแถมได้ออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มนะครับเทียบเท่ากับโฉมใหม่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้จะเป็น Hyundai เอส วัน นะครับ สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบแปด ราคาก็สุดพิเศษจริงๆนะครับเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดไม่บวกแวตของแถมจัดเต็มเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับซื้อจากไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นสูงสุดไปเลย เจ็ด ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับฟรีทุกค่าดำเนินการเลยนะครับฟรีค่าโอนค่าจัดน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่องช่วยฉุกเฉินนะครับทั่วประเทศแถมฟรีให้หนึ่งปีรับประกันหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรไปเลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใด ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถซื้อได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ เพราะเรามีบริการนะครับไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารนะครับ ฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดใดเหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซื้อได้ทุกจังหวัดนะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติผ่านแล้วนะครับ ไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดสนใจ อยากเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับ หรือคันอื่นๆที่หน้าร้านนะครับ เพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือ สอง เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้านะครับถึงหกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับ เข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับ ร้านเราอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองติดกับโลตัสไทรน้อยนี่เองนะครับ หาง่ายมากๆเลยนะครับ และก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับ เราจะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ลูกค้าจะได้รถสวยนะครับ สภาพดีนะครับ สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานพร้อมเดินทางแน่นอนนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ หรือสนใจนะครับสามารถนะครับติดต่อนะครับ หรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เรามีแอดมินบริการนะครับ ตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ใครที่กำลังนะครับมองหารถสวยคุณภาพดีของแถมจะเต็มนะครับต้องที่นี่เท่านั้น